สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทบทวน มรรยาทไทยกันนะคะ อ่า เรามาดูนะคะว่ามรรยาทพื้นฐานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งเลย มรรยาทในการแสดงความเคารพเช่นการไหว้ผู้ใหญ่ ทุกคนก็ยังปฏิบัติได้ถูกต้องใช่ไหมคะ เวลาเจอผู้ใหญ่ก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แสดงความเคารพผู้ใหญ่ไม่ว่าผู้ใหญ่คนนี้จะเป็นใครก็ได้นะคะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรายกมือไหว้นะลูกนะ ต่อไป สองนะคะ มรรยาทในการยืน เช่นยืนในท่าที่สุภาพเรียบร้อย ไม่เกะกะ หรือกีดขวางทางเดินผู้อื่น หรือว่ามือเนี่ยแนบข้างลำตัว ไม่ยืนขวางทางคนอื่น หรือถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ เราก็หลีกทางให้เขาเดินไปก่อนนะคะ ต่อไปข้อสาม มรรยาทในการเดิน เช่นเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ ควรก้มศีรษะลงต่ำขณะเดินผ่านด้วยความสำรวมเรียบร้อย เห็นไหมคะ อ่า บุคคลสองคนนี้ก็เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเด็กนักเรียนสองคนนี้ เห็นไหมคะ เราก็เดินก้ม อ่า เห็นไหมคะ ด้วยความสำรวมไม่วิ่งนะคะ เวลาเดินผ่านผู้ใหญ่หรือ อะไรก็ตามเราอย่าวิ่ง ให้เดินปกตินะคะ ต่อไปสี่ มรรยาทในการทักทาย เช่น เมื่อพบผู้ใหญ่ควรทักทายด้วยการยกมือไหว้ และกล่าวทักทายว่าสวัสดีครับ หรือสวัสดีค่ะ หรือกล่าวทักทายเพื่อนด้วยคำว่าสวัสดีได้เช่นเดียวกัน ใช่ไหมคะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่าเวลาเราเจอเพื่อนก็เราก็ยกมือไหว้ เพื่อนก็ยกมือไหว้ เราก็ยกมือไหว้ กล่าวคำว่าสวัสดี ถึงแม้ว่าเพื่อนคนนั้นจะมีอายุเท่ากับเราก็ตามนะคะ ต่อไปข้อห้า มรรยาทในการนั่งนะคะ เช่น เมื่อนั่งสนทนากับผู้ใหญ่ควรนั่ง ตัวตรงมือประสานไว้ด้านหน้า นั่งในท่าที่สุภาพเรียบร้อย เข่าและปลายเท้าชิดกันทั้งสองข้างไม่นั่งไขว่ห้าง เห็นไหมคะ เหมือนในรูปนี้นะคะ อ่า นั่งด้วยความสำรวมนะคะ ไม่นั่งยกขาขึ้นมา ไม่นั่งไขว่ห้างนะลูกนะ จะดูไม่น่ารักไม่เรียบร้อยด้วย ต่อไปนะคะ ข้อที่หก มรรยาทในการแต่งกาย เช่นแต่งกายสุภาพเรียบร้อย สวมใส่เสื้อผ้าสะอาด เหมาะกับโอกาสและสถานที่ที่เราไปนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นว่าเสื้อผ้าที่เราใส่นั้นจะต้องมีราคาแพง เพียงแต่ แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและก็สะอาดค่ะ นี้ก็ได้แล้วนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราได้ทบทวนเรื่องมรรยาทไทยไปแล้วนะคะครูขวัญก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดสิบนะคะสรุปใจความสำคัญเรื่องมรรยาทไทยก็จะมีการแสดงความเคารพการยืนการนั่งการเดินการทักทายการแต่งกายเขียนมา สั้นๆนะไม่ต้องเยอะนะคะให้พอครูขวัญเข้าใจนะลูกนะอ่า แล้วก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมก็คือในหน้าที่หกสิบเจ็ดได้เลยนะคะใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ